อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย อะไรหรอ จะกลับแล้วเหรอ
ส่งกลับประเทศไปเลย ไปรบกับเขมร
อุ๊ย โหดร้าย โหดร้ายที่สุดเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง จีโน่ก็สิมาแต่เช้ายังบ่มาเลย เอายังคะ น้ำมัน 2 ลิตรบ่ โดย เตรียมของค่ะ โอ้ย คุณอาเอ้ย ลังซื้อมื้อนั้นบักใหญ่ ไปเอาลังน้อยเนาะ
บ่ ผัดใส่ของไป
ขนของขึ้นรถก่อนค่ะ โอ้ย ทำไมเยอะจัง
ใส่ถุงยางกินบ่
ผักกะแยงใส่ถุงยาง
ตัวน้องจริงเนี่ย
เอาจะมาสั่งนะเนี่ยก่อน
เมื่อแล้วป้ามี
เบิดอยู่บ่
ไม่ แล้วไปแบกเจ้าก่อน เห็นแล้วสะ มอนบอกไปบาท
อ้าว
แตกเลยนะ จะเอาลงมาขึ้นมาตอนนั้นน่ะ สองสามรอบ
ล่าสุดกล่องไม่พอค่ะ
น้ำแข็งถุงมาใส่มาหนึ่ง
ถ้ามันเย็นแล้วมันแปรมั้ง ถ้ามันแข็งโป๊กอยู่
บ่ น้ำแข็งก้อนแล้วนะ คนมันละลายนิดหนึ่งเลย
ครับ ไปบนก็ได้ เพราะมีรถสุรินทร์มีแค่
จะทันไหมนี่ จะเที่ยงแล้วนี่
จะเที่ยง
แล้ว
บัตรเบิดอะไรเอาหมดหรือยัง โอ้ โอ้ สิบ่ฮ้อนบ่นี่เนาะ ใส่ทางหลังนี่
เห็ดไปเอื้อย กดตั้งหัวเลย ใช้โทรศัพท์มาแล้วบ่ โทรศัพท์ สายสาม สายเสือ งั้นสายเสือคือมีสามเดียว ไม่รู้
น่าจะกลับไทยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คของค่ะ
ยังก็ไปทาแป้งทาใส่
อาย อาย ว้าย อาย อาย อุ้ย ตายละ อะไรอะ เธอทำอะไรเหรอ อุ้ย
กระเป๋าแม่อยู่ไหนหมด
แพ็คของกลับไทยนะคะ มีเห็ดกับจิหล่อนะพี่น้อง แล้วก็มีกบนำเนาะ กบสาวเอื้อย อันนั้น ถลกหนังให้เมื่อคืนนี้ เพิ่นสิเอากลับสุรินทร์นะคะ
ห
เออ หมากขามลืมแล้ว เอาหมากขามก็เอาค่ะ
เอาทุกอย่างเลยบ่
แน่นอน เพิ่นว่าสิไปให้ไผผู้หมากขาม
แตกเลย
แตกเลย
ถุงจิ้งหรีด
ถุงจิ้งหล่อ
ไม่ ลมมันแตกเฉยๆ ลมมันเยอะ
เดี๋ยวมานี่แน่
อะไร
เดี๋ยวมาหาอาแน่
เจนอนอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
แม่อาบน้ำอยู่
บ่พอ 5 นาทีค่ะ
ให้มันซ่า เนาะ บ่ต้องขึ้นป้ายเนาะ เอิ้นมันนี่
เกี่ยวความเพิ่นจิไปขนาด ว้าย ขึ้นรถแล้ว
ซ้อมมันมึงดู
ว้าย จะกลับแล้ว
มาอย่าบอก
ดีใจใหญ่เลยนะ ขึ้นรอเลย
ฮะ
ใช่
หนีระเบิด
ไม่มีระเบิด ตอนนี้ยังไปรบไม่ได้เพราะว่าอายุไม่ถึง
อายุไม่ถึงก็รบได้
ไม่ได้
<laughs> ของมันจะเอาไปก็มีหลายอย่างนะคะ ดู เอาคุณอาไพอ่อนตัวนี้ทำไมไม่ใส่ถุงซะ จะมีกระเป๋าลายหนึ่งใบ กระสอบข้าว แล้วก็กล่องกับข้าวนะคะ
ได้ไหม
คุณอานั่ง
จะเหี่ยวไหม
มันจะเหี่ยวไหม โอ้ย ยังไงมันก็ต้องเหี่ยวอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามัน
ไม่เป็นไร
กว่าจะถึง เหี่ยวก็ไม่เป็นไร หอมเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นรถรอแล้ว เหลือแต่ยายนอนกับลูกสาว ลูกสาวคนโต นอนยังอาบน้ำ โอ้ อาบแล้วนะ ว่องไวทันใจมากค่ะ มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมลูกกับสาวเอื้อยนะ ลูกน้องเขา
ลูกหนูเหรอ เดี๋ยวครับไปดู
จ้ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เจอกัน
จะถามไปเอารางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1
ค่ะ ทั้งสองใบเลย เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ 81 ค่ะ
81 81 ค่ะเนี่ย 781 ค่ะ ทำอะไรต่อเรา คุณอาทินไปแล้วนะคะ เดินทางกลับสุรินทร์นะคะ ไปส่งลูกเนาะ เข้าโรงเรียนเนาะ เอ้า แล้วสรุป หนูอยู่ร้านคนเดียวเหรอ ฮะ โอ้ my god อยู่ร้านคนเดียวเหรอคะเนี่ย โอ้ย สรุปอยู่ร้านคนเดียวค่ะ เอาซิ้นแม่นางงัวออกบ่กับน้องจิโน่ นั่งรออาติงลงมาก็สิเข้าไปเบิ่งเป็ดเนาะ กลับแล้วนะคะ คุณอาเทนกลับสุรินทร์แล้วนะคะ กลับไทยแล้ว เดินทางปลอดภัยเบิดจุกุทุกคน ทั้งคนไปและก็คนมาเด้อ ไม่เห็นสนเลย <laughs> บรรยากาศคือฝนสิตกในยามเช้า สาวเอื้อยคือบ่ไปนำ พี่น้องเอ้ย สิอยู่เฮ็ดเวียกเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังซ่อยเขา เฝ้าฮ้าน เวียกหลายพี่น้อง คันไปก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ไปก็ได้นั่งรถซื่อๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย เลือกอยู่ร้านนี่แหละ ดีสุดละ <laughs> ไผไปใส่ในสาย โอ้ย
ไปหาทำไม
<laughs> ลุงฮีไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวเรามา โอ้ หนีป้าหำทำไม หนีป้าหำทำไม บักเฒ่า ผู้ใดหนีป้าหำนะ อันนี้ก็ดราม่าฉ่ำเลยค่ะ โอ้ย
แพงอีร้อย แพงอีร้อย แพงอีร้อย
หนีป้าหำทำไม หนีป้าหำทำไม
ลุงไปเติมน้ำมัน ลุงไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวลุงก็มา ไปสิเติมน้ำมันนี่ เฮาแล้วหารถเฮาน้ำมันเบิด เออ อาแม่มาทำอยู่ในห้อง ปะ ไปเอาปะ เออเดี๋ยวให้เอื้อยซื้อให้เอื้อยไปปักสอง
เออ เดี๋ยวเอื้อยไปซื้อให้
ทำไปเอง เออ ไปเปลี่ยนชุดงามๆก่อนจั่งไป เปลี่ยนชุดงามๆก่อนเนาะ
<laughs> มันบ่จักความพี่น้อง <laughs> หลอกแนวใดก็บ่ได้ <laughs> เนี่ย โทรศัพท์ลุงมีนี่ไว้ เก็บโทรศัพท์ลุงมีไว้ให้เพิ่นนะนี่
ลืมโทรศัพท์เนี่ย
สั่งบัตรเก็บนะ <laughs> โอ้ย จังเลย <laughs> โอ้ คนสาวหายบ่คือเด้ คนสาวหายบ่คือเด้ <laughs> กินข้าวแล้วพี่น้อง อ่อมหอยแต่เมื่อคืนนะคะ แจ่วแต่เมื่อคืน อันนี้แต่เมื่อคืน อันนี้เมื่อเช้า จั่งใดเข้าไปเบิ่งเป็ดกินข้าวซะก่อน ไปหาค่ำๆ